วันนี้ตัวเล็กนึกอยากกินส้มตำจ้า ก็เลยว่าจะตำส้มตำกินสักหน่อย เพราะว่าเด็กๆก็บอกอยากกินเหมือนกันมะละกอเนี่ยตัวเล็กเก็บมาลูกไม่ใหญ่มากนะคะ ถ้าเก็บลูกใหญ่มาก็กลัวจะกินไม่หมดเนาะมะละกอนี่เก็บมาจากนาเลยจ้า ตัวเล็กไม่มีที่ขูดมะละกอนะคะ ตัวเล็กก็เลยใช้มีดนี้หั่นไปเลยจ้า หั่นแบบนี้ละค่ะตัวเล็กว่ามันอร่อยดีนะ มันจะกรอบๆต้นมะละกอที่นาตัวเล็กนะกรอบทุกต้นเลยจ้า เวลาผลมันสุกมันก็หวานหวานนะคะมะละกอสุกตัวเล็กก็ชอบกินเหมือนกันนะตัวเล็กสับมะละกอเสร็จแล้วค่ะ ตัวเล็กก็ทำการตำเลย ใส่พริกแค่สองเม็ดนะคะพริกนี่เก็บมาจากนาเหมือนกันนะ ถ้าใส่เยอะกว่านี้เดี๋ยวกินไม่ได้เนาะเพราะว่าตัวเล็กก็ไม่ชอบกินเผ็ดเหมือนกัน เสร็จแล้วก็ปรุงรสลงไปเลยจ้า ใส่ผงชูรสลงไปตามด้วยน้ำตรงน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าใส่แค่นี้พอค่ะเดี๋ยวมันจะเค็ม ใส่น้ำปลาด้วยนิดนึง ถ้าเป็นส้มตำนะคะ ตัวเล็กชอบกินรสชาติที่มันออกเปรี้ยวกับหวานค่ะ รสชาติเหมือนตำไทยนั่นแหละค่ะ ตัวเล็กชอบมากๆเลย วันนี้ไม่มีมะเขือเทศนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ค่ะ ใส่แค่มะนาวก็อร่อยแล้วเนาะ คนๆๆเสร็จแล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยจ้า หน้าตาคนตำก็จะฟินๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากกินมากๆ นึกอยากกินมาหลายวันแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ได้ตำกินสักทีจ้า วันนี้ก็เลยตำกินสักที หอมจังเลยค่ะ ตอนนี้น้ำลายไหลแล้ว ขอชิมดูก่อนแล้วกันค่ะ อืมทำหน้านึกก่อนสุดท้ายก็อร่อยดี พออร่อยแล้วนะคะ ตัวเล็กก็จะใส่เส้นขนมจีนลงไปเลยจ้า ส้มตำนี่เป็นอาหารของทุกจังหวัดเลยนะคะ เพราะว่าจะไปที่ไหนเนาะ เวลานึกเมนูอะไรไม่ออกก็จะนึกถึงแต่ส้มตำนี่แหละค่ะ มันแซ่บสุดแล้ว ตัวเล็กก็ตำปกปกปกเสร็จแล้วแหละจ้า แล้วตัวเล็กก็จะยกเทใส่ถาดเลย สีสันมันก็จะเป็นสีซีดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ชอบกินเผ็ดเนาะ เชื่อไหมคะ ขนาดตัวเล็กใส่พริกแค่สองเม็ดนะคะ แต่มันเผ็ดมากๆเลยค่ะ ยายปุ่นปลูกพริกยังไงไม่รู้ค่ะ เผ็ดมาก และมันก็อร่อยมากเหมือนกันนะ โอ้ยสงสัยจะมีคนกลืนน้ำลายกับตัวเล็กแล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่ามันอร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่ามันเผ็ดไปหน่อยคราวหลังก็คงจะใส่แค่เม็ดเดียวแหละจ้า เดี๋ยวยกไปให้เด็กๆกินด้วยก่อนค่ะ ดูน้องสักทีสิคะกินไปเสร็จเสื้อไปเลยค่ะ เด็กๆบอกว่ามันเผ็ดจังเลยแม่ การกินส้มตำที่ถูกวิธีก็ต้องอ้าปากสูงๆแบบนี้แหละค่ะ แล้วมันก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะ พี่ตะวันก็กินน่าอร่อยเหมือนกันนะคะ ดูสิคะกินเอากินเอาเลย นาทีบอกว่ามันเผ็ดลิ้นจ้ะแม่ แต่คนที่กินสู้ไม่ถอยก็คือพี่ตะวันนะคะ กินดีมากๆเลย ตอนแรกพี่วันบอกว่าแค่ชิมเฉยๆนะ สุดท้ายมันไม่ใช่แค่ชิมหรอกค่ะ เพราะว่ากินไปกินมามันก็อร่อยมากพี่วันบอก ขนาดเผ็ดแค่ไหนนะคะ ก็ยังสู้เลยค่ะ แต่ตัวเล็กนี่คือไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าตัวเล็กเผ็ดเกินไป ตัวเล็กก็กินได้แค่นั้นแหละค่ะ พอหายยากเนาะ โอ้โห พี่ตะวันนี่สู้ไม่ถอยเลยค่ะ เดี๋ยวตัวเล็กจะให้ฟังเสียงนาทีนะคะ ว่ามันเผ็ดแค่ไหน
นาทีเงยหน้าขึ้นสิ เป็นไง
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
เผ็ดจนแบบทนไม่ไหวจริงๆเลยอ่ะ
ขนาดแค่สองเม็ดยังเผ็ดขนาดนี้เลยนะคะ แต่คนที่สู้ไม่ถอยก็คือพี่ตะวันจ้า ในที่สุดพี่ตะวันก็เป็นคนชนะจ้าเหลือเลย
ไม่
อิ่มแล้วก็นอนเนาะ ที่นอนน่ะไม่ใช่คนนะ เป็นหมาน้อยตุ๊กตุ๋ยจ้า นอนเล่นสบายใจเฉิบเลย วันนี้ตัวเล็กก็สั่งที่ต่อยมวยมาให้น้องนาทีนะคะ น้องนาทีอยากได้จ้า เพราะว่าน้องนาทีบอกว่าโตขึ้นนาทีอยากเป็นนักมวย นาทีจะได้ได้เงินเยอะๆ แล้วก็เอามาเลี้ยงแม่ พอของมาถึงแค่นั้นแหละจ้า เด็กๆก็ช่วยกันต่อยใหญ่เลยจ้า ใครจะกล้าสู้ล่ะทีนี้ลูกชายต่อยมวยเก่งมากๆ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย